เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านแต่ละภาคแต่ละจังหวัด การเทศธรรมก็เหมือนกันตั้งภาค ตั้งเชียงใหม่นี่จะมีอยู่6ทำนอง เป้าไขว่ใบไตหัวก้องนกเขาเหินน้ำดันปืนมะนาวล่องของม้าย่ำไฟจะมีถึงหมดอยู่6ทำนอง ตั้งบ้านเฮานี่อาตมาบอกว่าชื่อทำนองเปิ้นนี่ว่าอย่างไรอาตมาบอกแต่ฟังแล้วมันหวาน ฟังแล้วมันหวานดีเนี่ยได้ไอ ว่าได้ลูก เพะขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนเพะ กำสตางค์ใบชามาอ๋อถุงย่ามมีนี่ปะ ก็อย่าปล่อยให้เราอ่อนเตียวมาคนเดียว อันว่าโยมตั้งหลายครูบาบุญจุ่มเปิ้นไปหยาดน้ำเปิ้นว่าอีโหลกรรมมันน่ะกูโสมีตีนายมีใหญ่มีน้ำอย่าง แต่ตัวอย่าง พอจะว่าไปบอกว่ามันถูก กุศลมีตีนายว่ามีนักก็ว่ามีน้อย ขอแผ่ไปให้เจ้าแม่นางนอนเนอปกปักรักษาครูบายืนสักกรรมนั่งยืนกรรมฐานนั่งกรรมฐานสักกรรมเตียวหยาดน้ำแล้วเตียวลงมาเขาถามหาครูบาครูบา แล้วละอ่อนจะได้ออก ถ้ำมาเมื่อใดครูบาว่าใดก็อ้อเถียง2 วันก็จะได้ออกมาว่าอย่าง แห่ง2 วันจะได้ออกมาละ2 วันแต่โยมทั้งหลายตึ้มกาดบกา เนี่ยย่านะว่าเขาเพิ่น ดีน่าจังนะ คนอย่าได้ก่อมหูถ้าคนอย่างนี้มีในประเทศไทยนะเขาอยู่ละเขามาอยู่ลำปางเลย เพราะด่านลำปางไม่ใช่ประเทศไทยอะนะ อันเนี้ยโยม คนอย่างนี้ก็มี จิตใจคนเฮานิ่มเหมือนกัน พระนางผุสดีขออปร10 ประการเอาเจ้าเมื่อเจ้าล่ะ พดเปียวครูบาบุญจุ่มหมดอะ ลำเดียวเพิ่นเต้ถึงกี่โมงเนี่ยมันเดี๋ยวนี้ ฮะ เด็กที่ คนออก4 ทุ่มหมดหรอ ตะกี้เตียวมา อีป่อนะเพิ่นโบกรถ เขาก็ขับเขาก็นั่งรถเข้ามาอีป่อนะโบกรถอะโบกเขาเข้าไปที่เขาก็มีที่จอดอะ ลายเขาไว้สามสาวอะ ไปเลยเข้าไปเลยรถไปเลย ปอน10 ประการนางขออย่างนี้นะนางขอที่บ่มีใครขอ หนึ่ง เอาว่ารวดเดียวหน่อย ปอน10 ประการหนึ่งขอให้ได้ขอให้มีต่างงาม เหมือนตาลูกกวางลูกฟานในเขื่อนในถ้ำ ขอให้มีผิวงาม ขอให้มีจื้อเหมือนเก่าเหมือนเดิมคือพุทธดี พุทธดีนี่แปลว่าสัมผัสหรือถูกต้อง ไปที่ไหนขอให้ถูกเปิ้นขอให้ต้องเปิ้น เนี่ยไปที่ไหนบ่ถูกบ่ต้องกับเปิ้นบางคนนะตีนใจคาจุกันแต่บ่ปากห่อพอหน้ากัน บ่ถูกกัน เปิ้นเวลาเจ็บเวลาเป็นปุ้นจังลำบาก บ่ถูกกันนี่นะมันพอหน้ากับมติขนาดมันจะตายแล้วนะค้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่บ้านแห่งหลังช่วยพ่องช่วยพ่องเจ้าแจ้วเจ้าไปหงยาครับอันนี้ซ้ำจังเนาะตายแล้วก้าอย่า ตายขับเพื่อนแล้วนะครับ แจ้งด้วยแถมเผาเสร็จเรียบร้อยเป็นกระดูกนะ ตายเขาเนี่ยลูกผมไม่บอกจัง ไม่ขอ แล้วมันไปมีความสุขอย่างโยม นางขอให้ถูกสัมผัสหรือถูกต้องก็คือไปที่ไหนให้มันถูกลงปงข้อกับเปิ่น เป็นที่ฮักของคนทั้งหลายขอให้ได้ลูกจิตใจประเสริฐ ขอได้ลูกปัจจัยที่มีจิตใจประเสริฐ ขอให้ ได้ปล่อยคนที่จะโดนประหาร ได้ปล่อยนักโทษที่บ่มีโทษ ก็คืออย่างสมมุติเนาะบ้านเฮามีบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างสักอย่างในครอบครัวเฮาแห่งบ้านหนึ่งนะเอายามา ขว้างข้ามมาตกในเขตบ้านเฮาเฮาหมูเรื่องสักอย่างแต่ถ้าไปแจ้งตำรวจถ้าตำรวจเปิ้นมาตรวจ เปิ้นก็ว่ายาเนี่ยมันอยู่ในเขตบ้านเฮา เฮามามีความผิดอย่างสักอย่างเปิ้นแกล้งเฮาเอายามาขว้าง นางขอให้ได้ปล่อย นักโทษที่มีโทษที่จะโดนประหารชีวิตละ แต่เปิ้นบ่มีความผิดอย่างสักอย่างขอได้โปรดได้ผายให้เปิ้นพ้นโทษนางนึกอย่างนั้นนะ แล้วเวลามารลูกนี้มาฮื้อขี้ปุ่มใหญ่ มารพอเหมือนกับคนมามารปกติ นางขอฮื้อแหมข้อหนึ่งนั่น ว่าดีกะว่าดีกะ นางขอฮื้ออันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เขาจะว่าเลิกก็บดีแต่สุมาหาครูบาอาจารย์ขอฮื้อ นอมนี่นะ สุมาพระเจ้าพระธรรมก็ในนั่นเปิดว่าอันแต่ลูก ขอฮื้อนมเนี่ยมาฮื้อปทุมถัน มาฮื้อยอนฮื้อยานมาฮื้อบรรลุตกตาม เต่งตึงเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนี่ย นางขอพร10 ประการแล้วนางก็ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ ได้อภิเษกสมรสกับพญาสลีสนใจ อยู่ต่อมา พระนางผุสดีกับพญาสลีสนใจอภิเษกสมรสอยู่กับกันได้ลูกปัจจัยคนหนึ่ง ใส่ชื่อว่า เวสสันดร เพราะไปเกิดในระหว่างทาง เวสสันดรแปลว่าระหว่างทาง สมัยตะก้อนเนี่ยโยมในธรรมเพิ่นว่า ไม่ยิงถ้าตั้งครรภ์แล้วถึงเวลาใกล้จะคลอดเปิ้นจะเฮือไปคลอดไปเกิดบ้านพ่อบ้านแม่ของเปิ้นบ่เฮือเกิดบ้านผัว บ้านพ่อผัวแม่ผัวนี่บ่เฮือเกิดเฮือไปเกิดบ้านพ่อบ้านแม่ เพราะพ่อแม่เปิ้นจะได้สั่งได้สอนตัว ว่านางเนี่ยคือจำไว้เด้อตอนนี้มันจะตายนะตอนนี้มันเบ่งนะ จะตายนะ เฮ้อสู่จำไว้เด้อกว่าข้าจะคลอดมึงออกมาเป็นคนนี่นะ ทุกทรมานขนาดไหน เพื่อเป็นคนดีของบ้านของเมืองมือคดมือโกงต่อบ้านต่อเมืองเด้อ บ่หือเนรคุณพ่อเนรคุณแม่เนรคุณครูบาอาจารย์เด้อ เนี่ยกูก็เป็นอย่างมึงเนี่ยเพิ่นจะได้สอนตัวสอนคำที่มันจะตายนั่นน่ะ ที่นี่ ในระหว่างทางยังมาถึงบ้านพ่อบ้านแม่ดีแต่ ในระหว่างทางนางเจ็บต้องเกิดเลยใส่ชื่อว่าเวสสันตละ เวสสันตละแปลว่าระหว่างทาง นางก็ปีกไปสกรรมปีกมาหาพญาสลีสนใจขนานพระนามอยู่ต่อมาอายุของพระเวสสันดรได้16 ปี จึงอภิเษกสมรสกับพระนางมัตสีบ้านเฮาฮ้องว่านางมัทที เป็นลูกสาวของพญามัตตราช อายุ16 ปีนางมีความงาม อยู่ต่อมาได้ ลูกป้อจายคนแรก คนแรกนั้นเป็นลูกป้อจายใส่ชื่อว่าชาลี ลูกคนท้วนสองใส่ชื่อว่ากันหาชินาเป็นแม่หญิงเป็นผู้ลูกคนล่า พระองค์ก็เวลานั้น มีช้างตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาในบ้านในป่าไม้หิมพานต์นายพรานไปปะเขาใส่ โยมทั้งหลายนายพรานไปหันช้างตัวนั้นเป็นช้างเผือกงามงาม ก็เลยเอามาถวายให้กับพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็เลี้ยงช้างตัวนั้นจนพอใหญ่ พอช้างตัวนั้นใหญ่ขึ้นมาแล้วมีอยู่วันหนึ่ง กันหาชาลีนางมัททีพระเวสสันดรขึ้นขี่หลังช้างกำลังออกฮื้อตาน อย่างธรรมกัณฑ์ที่สองนะ กัณฑ์แรกเขาว่ากัณฑ์ทศพร กัณฑ์ที่สองหิมพานต์ เพราะนายพรานไปปะจ๊างในป่าไม้หิมพานต์ ก็เลยเอามาหื้อพระเวสสันดร เปิ้นก็เลยใส่จื้อกัณฑ์นั้นว่ากัณฑ์ทศพร กัณฑ์ หิมพานต์ มีอยู่วันนึ่งก่ำลังขี่คอจ๊างออกหื้อตานอยู่ เปิ้นเลยใส่จื้อกัณฑ์ตี้สามนี้ว่ากัณฑ์ตานะขันธ์ ก็คือกำลังขี่คอจ๊างออกหื้อตาน เวลานั้นบ้านเมืองกลิงกราชเกิดความแห้งแล้ง ภัยพิบัติ น้ำก็บ่มี ปลูกบ่ฟักบ่เต้าบ่แตง พญาเจ้าเมืองเมืองนั้นก็บ่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เปิ้นไหว้พระไหว้เจ้า เปิ้นนับถือพุทธ มันไปนับถือผี เลี้ยงผีกะยักษ์เอาไว้ เลี้ยงผีกะปอบผีกะยักษ์เอาไว้ บ้านเมืองเลยเกิดความแห้งแล้ง ฝนบ่ตกน้ำบ่มี เขาก็เลยปรึกษาหารือกั๋นว่า ควรตี้จะไปขอเอาจ๊างจากเมืองจตุนครสีพี เมืองศรีวิราช หื้อมา หื้อเอาจ๊างตั๋วนั้นมาเต๊อะ ถ้าจ๊างเจื้อกนั้นเข้าบ้านเข้าเมืองมา ฝนก็จะตก พระองค์ก่ำลังขี่คอจ๊าง พราหมณ์แปดคนจากเมืองกลิงกราชไปขอเอาจ๊าง พระองค์ก็เลยหยาดน้ำตกเหนือมือพราหมณ์แปดคน แล้วก็ลงจากคอจ๊าง พราหมณ์แปดคนนั้นได้จ๊างแล้วขึ้นขี่คอจ๊างหลุ่มลู่หลุ่มลู่ คนตังหลายในบ้านในเมืองตี้จังพระเวสสันดร อะหยังก็เก็บตานเก็บตาน สมาหมั่นไส้หมั่นปุ๋มว่าอะหยังก็เอาตาน ขนาดจ๊างกู้บ้านกู้เมืองแต๊ๆ ยังเอาหื้อเป๋นตาน ไปสนส่อหื้อพญาสลีสนใจ๋ผู้เป๋นป้อ ว่าควรจะฆ่าพระเวสสันดรเนี่ยเต๊อะ อะหยังก็เอาตานบ่ตกบ่เสี้ยง แล้วมีป้อมีแม่ตี้ไหนจะกล้าฆ่าลูกในต๊องในไส้ บ่กล้าฆ่าแหละ ก็เลยบอกว่าฆ่านี่ฆ่าลูกบ่ได้ แต่จ๋ำใจ๋จะต้องไล่ลูกออกบ้านออกเมืองไปเหีย เพื่อหื้อประเทศชาติ เพื่อหื้อประชาราษฎรได้อุ่นใจ๋ได้สบายใจ๋ พอพราหมณ์แปดคนได้จ๊างแล้ว จ๊างเข้าเมืองกลิงกราชวันนั้น ฝนก็ตกเวลานั้น กำโบราณเฮาว่า จ๊างเหยียบนา พญาเหยียบเมือง จะได้รุ่งเรืองสืบไปไปหน้า อย่างในหลวงรัชกาลตี้ 9 รัชกาลตี้ 10 ของเฮานี่ พระองค์เสด็จไปกู้ตี้กู้แห่ง ในเถื่อนในถ้ำป่าไม้ไพรสณฑ์ ไปตี้ไหนจะตี้หั้นก็เจริญ มาจังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางก็เจริญ มาละปูน เจียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตี้หั้นเจริญ โดยเฉพาะขนาดพระองค์ยังบ่ได้มาเตื้อ หนตางนี่ต้องแป๋งใหม่หมด เทยางบ่าตอย ปรับสถานที่เพราะพระองค์จะเสด็จตรงนั้นเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์เสด็จกลับเขาก็ได้ใจหนทางเส้นนั้นมาจนถึงลูกถึงหลานมาเดียวนี้ จ้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง เวลานั้นบักอย่างก็ เอาอย่างมาส่องเขาแค่ส่องเขาหวางครับเดี๋ยว มือกระเล่งก้นมันแยงเขาก็งง อันว่าโยมทุกคนทุกท่าน เวลานั้น พระองค์ขี่คอช้างออกในการกันนั้นเปิ้นเลยใส่ชื่อว่ากันตาหน้าขัน พระองค์พระพญาสลีสนใจก็เลยออก บอกให้กับพระเวสสันดรว่าควรจะออกบ้านออกเมืองกำแรกเปิ้นไล่กับพระเวสสันดรไป แต่พระนาง มัททีไม่ยอม ว่าไปไหนเราก็ไปด้วย เพราะตอนที่เราได้แต่งงานอยู่กับกัน เราเคยสัญญากันไว้ว่าจะได้ มีสุขห่วมสุขมีทุกข์ห่วมทุกข์มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ ผัวทุกข์อย่างใดเมียก็ทุกข์อย่างอันผัวมีความสุขหมอกใดก็ขอให้เมียมีความสุขหมอกอัน พระองค์ว่าน้องเอ๋ย ที่ไอ้จะไปเนี่ยยังบ่ฮู้ว่าอยู่ที่ไหนหนใดแห่งใด นางเป็นราชินีอยู่ในบ้านในเมืองนี้ นอนก็นอนเหนือผ้าปูผ้าลาดอาสนะอันดีอันงามผ้าผ่อนต้อนสบายที่นางประดับประดาในร่างกายเพชรนิลจินดามีเพียบพร้อมหมดถ้าเสด็จถ้าจะไปเตยอ้ายเกิดอ้ายไปอยู่ในแพะในป่านอนก็นอนเหนือดินกินก็กินเหนือสาย มันจำเปิงกับราชินีอย่างนาง นางมาทีตึ้มยอม ผัวไปไหนก็ขอให้เมียไปตัวเนี่ยโยมทั้งหลายฟังผูกนี้แล้ว โยมลองนึกไปถึงครอบครัวที่บ้านว่ามันเหมือนนางมัททีก่อน ผัวไปไหนเมียไปตัว ตุ๊กก็ตุ๊กด้วยกันลำบากลำบากลำบนด้วยกัน มีความสุขก็มีความสุขด้วยกันกั้นก็กั้นด้วยกันอดก็อดด้วยกัน มาใจผัวเนี่ยการหิงตายอยู่ที่บ้าน เมียไปสั่งสรรค์กับเพี้ยนเพี้ยน มาได้ก็งานบอล มาได้ก็กินเลี้ยง เอาเข้าป้อมได้กินเข้าบ้าน ผัวขี้เหล้า เมียขี้แซม ลูกติดโทรศัพท์มือถือเอาเตอป้อมมันม่วนมันจะตาย บัดถ้าไปแอวละ งานปล่อยหลวงนั่นน่ะ มวยก็มีฮะ พ่อแม่ศรัทธาทุกคนทุกท่าน นางมาที่ขอไปตัวเอา ในขณะที่จะเสด็จออกบ้านออกเมืองไปนั้นพญาสลีสนใจได้หื้อม้ากับรถเป็นพาหนะเดินทาง ม้ากับรถเป๋นพาหนะเดินตาง ม้าสี่ตั๋ว รถราชรถอย่างดี เปิ้นก็กั๋วลูกเปิ้นไปลำบาก อย่างใดก็ป้อ อย่างใดก็แม่ ป้อแม่นี่จะไปหูล่อ เจื้อง่าย ใผก็บ่ฮู้ดีเต้า